วันที่ 27 มกราคม 2568 ที่โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์เชียงใหม่ นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมกองบัญชาการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และชี้แจงแนวทางการฝึกการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปี 2568 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สำหรับวาระการประชุมครั้งนี้ประกอบด้วยการติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จากกรมอุตุนิยมวิทยากรมควบคุมมลพิษ และสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือจิสเดนอกจากนี้ยังติดตามผลการดำเนินงานในการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมการปกครอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และกรมโยธาธิการและผังเมือง รวมทั้งจากผู้ว่าราชการจังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือ จากนั้นได้มอบนโยบายและแนวทางการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศ ทั้งนี้นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ระบุว่ารัฐบาลให้ความสำคัญการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ผ่านทุกกลไก โดยเน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกแห่งเพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน โดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ลักลอบเผาป่าและเผาเศษวัสดุทางการเกษตรอย่างเข้มข้น และจะติดตามการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดอย่างใกล้ชิดยกระดับมาตรการป้องกันจากเดิมที่เน้นการบรรเทาเมื่อเกิดภัย ส่วนที่เคยระบุว่า หากจังหวัดใดเกิดไฟหรือจุดความร้อนจะต้องเรียกเข้าอบรมนั้น จะพิจารณาการทำงานของผู้ว่า ซึ่งตรวจสอบได้จากการทำงาน จึงขอให้เวลาผู้ว่าราชการจังหวัดทำงานก่อนสำหรับการประชุมวันนี้จะต้องรับฟังแนวทางการแก้ปัญหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นในลักษณะที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะวันนี้กระทรวงมหาดไทยมาทั้งกระทรวงเพื่อมาแก้ปัญหาดังกล่าวโดยเฉพาะ